เอาเลย เอาเลย เอาฮังมิ้ม แม่หอมกำลังเอาฮังมิ้มพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอาไม้ตีลงเลย แม่มันบินขึ้นแล้วพุ่นน่ะ ยาบๆ ขึ้นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แม่มันบินยาบๆ ขึ้น ฮะ มีดบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว สิมีด เจ้าสิตัดบ่ เอาเด้อมีด นั่น เห็นบ่ ฟากต้นกล้วยไปนั่น เห็นบ่นั่นมีด เห็นบ่ เห็นมีดบ่ นั่น มีดฟากต้นกล้วยน่ะ เห็นบ่ แม่มันไปแล้ว แม่มันบินแล้ว แม่มันบินออกหมดแล้ว เห็นบ่มีด แม่หอมกำลังฟันเอาฮังมัน นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ฮังมันนั่น เป็นหยัง มันขาดบ่ เดี๋ยวนะ หัวน้ำหวานบ่มีบ่ ฟันเอาแม่ มันขาดเด้ มันเป็นของเคี้ยเด้นั่น
เคี้ยน้ำหวานเหี่ยเบิด เอาบ่มีฝีมือปะ
ของเคี้ยเด้ มา เรียบร้อย เรียบร้อย มา ออกมา ออกมาเรียบร้อยแล้ว เพี้ย นั่งมันเพี้ยน้ำหวาน
หวานเหี่ย
เพี้ย
น้ำหวาน
เพี้ย เพี้ย น้ำหวานมัน โอ้ย มันเหี่ย ของเคี้ยน้ำหวานเหี่ย
จ้ะ
เอา พี่เอา เอา พี่เอาไป ออกไปบัดนี้ ออกไป พอแล้ว ไป ไป ออกไป นั่นมีด ถือเอา ถือเอามีด นั่นเลยมีด มีดเจ้า ถือเอามีดออกไปพุ่น ข้างนอกไป
เจ้าของเลยค่ะ
ย่านเฮ็ดหยังมันบ่มีแม่เด้ล่ะ
ได้หยาด
แม่ออกหมดแล้วเอาแม่มันออกหมดแล้ว ฮะ
เอาเลย
ฮะ
อันนี้มันจะแบบว่ามีเผิงแบบ
หวานบ่ หวานไหม
หวาน
<laughs> ตอดจักแม่บ่ล่ะ ฮะ บ่ตอดเตะ
นี่มันเตือนตอนยังว่ามันเผิง
ว่าคือฝีมือเถอะวะ
มันมีเผิงมาอยู่นำ
อันนี้กินไปบ่นี่
ย่านเด้อต่อก็เคยเอามาแล้วเด้อ มันเอาแต่ต่อ
<laughs>
ตอนเอาเด้อแม่ แม่มิม
บ่แม่นบ่แม่นแม่มิม
น้ำหวาน ก็น้ำหวาน อยู่กับเพียเจ้าของ